สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อเขาอยากจะทำอะไรเพื่อคุณ เขาอยากจะทำอะไรเพื่อคุณ ขอดูพลังงานของเขาคนนี้นะคะ Page of Swords Queen of Pentacles Four of Cups คนนี้เป็นคนช่างเลือกมากๆนะ เป็นคนช่างเลือก เป็นคนที่เอาใจยาก เป็นคนแบบว่า จะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองเลย ค่อนข้างมีความหัวสูงนิดนึง เป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคนที่มีคนชอบ มีคนอยากเข้าหาเยอะนะคะ มีคนมาสนใจเขาค่อนข้างเยอะ แต่ว่า เขาเป็นคนที่ไม่ใช่แบบอะไรก็ได้ ใครก็ได้ เขาจะมีแบบเป้าหมายของเขาที่แบบว่า มีสเปคของเขา มีมาตรฐานของเขาที่ค่อนข้างสูง เป็นคนที่ดูแลตัวเองดีนะคะ รักตัวเองดูแลตัวเองดีมากๆ เพราะฉะนั้นก็จะต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง รวมทั้งตัวบุคคลด้วย ถ้าจะใครจะเข้ามาในชีวิตเนี้ยก็ต้องเลือกคนที่ดีที่สุดเท่าที่จะหาได้อะเท่าที่เขาจะหาได้ในความสามารถของเขาอะนะ แล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับ เอาใจยากนิดนึงนะคะ นู่นก็ไม่ชอบ นี่ก็ไม่ใช่ นั่นก็ไม่ได้ ค่อนข้างมีความจุกจิก แล้วก็เป็นคน เหมือนกับว่า ช่างสังเกต ช่างจับผิด เป็นคนที่สังเกตเก่ง เรื่องเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย ไม่ค่อยรอดพ้นสายตาเขานะ แต่จะพูดไหมอีกเรื่องหนึ่ง ประมาณว่ารู้ทัน รู้ไปหมด แต่จะพูดหรือจะแสดงออกไหม เนี่ยอีกเรื่องหนึ่งนะคะ แต่เขาจะเป็นคนช่างสังเกต เป็นคนมีความละเอียดอ่อนอะ แล้วก็เป็นคนที่อยากรู้อยากเห็น อยากรู้อยากเห็นไปหมดทุกเรื่อง ทั้งเรื่องของตัวเอง เรื่องของคนอื่นนะคะ อยากรู้ไปหมด อ่ะ อันนี้พลังงานเขานะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเป็นยังไงตอนนี้ High Priestess Hangman อุ๊ย สิบดาบ Ten of Swords เป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนจะจบแต่ไม่จบ แต่ก็เปิดเผยไม่ได้ เป็นความสัมพันธ์ลับๆ เป็นความรู้สึกลับๆในใจ เหมือน เดินหน้าไม่ได้ กลับหลังไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือ อาจจะมีเหตุผลอะไรบางอย่างที่ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอ่ะมันเปิดเผยไม่ได้ นะคะ คือรู้กันอยู่สองคน อาจจะคุยกันแอบแอบลับๆเช่น ไม่คุณก็เขาอาจจะมีเจ้าของอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย คือไม่โสดแล้วมาชอบกันก็เลยต้องแอบ หรือว่า สถานการณ์อะไรบางอย่าง เช่นอาจจะทำงานที่เดียวกันแล้วเขาเป็นเจ้านายคุณเป็นลูกน้อง ไม่ควรคบกันอะไรอย่างเงี้ย กลัวจะ ดูไม่ดีก็แอบคุยกัน อย่างนี้เป็นต้นได้หมดนะคะ แต่มันเหมือนมีสถานการณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่สามารถเปิดเผย ไม่สามารถที่จะแบบว่า ให้คนอื่นรับรู้ได้ แต่ มันก็ดูเหมือนกับว่าตัวคุณเองกับเขาอ่ะ ก็ จะจบก็จบไม่ได้อ่ะ จะจบก็ตัดกันไม่ขาด แต่จะไปต่อก็ไปไม่ได้อยู่ดี มันเหมือนกับ เห็นทางตัน เห็นทางตัน แต่ก็ยังจะตัดสินใจอะไรไม่ได้ตอนนี้ ยังยื้อเวลายังถ่วงเวลาเอาไว้อยู่ ไม่รู้นะว่าใครเป็นฝ่ายยื้อใครเป็นฝ่ายถ่วงเวลา แต่ว่า อาจจะทั้งสองคนนะคะ เพราะว่ามันเป็นแฮงแมนอะเหมือนรอ อะไรให้ดีขึ้น แต่ว่ามันก็ดูแล้วปลายทางก็ดูเหมือนกับ เหมือนจะเห็นจุดจบแล้วแหละ เหมือนจะรู้ว่ามันไปต่อไม่ได้อะแต่ก็ยังไม่อยากยอมตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย อ่ะเขาอยากจะทำอะไรเพื่อคุณคะ5ถ้วย The Fool 9ดาบ เขาต้องมีอะไรปิดบังคุณแน่เลยอ่ะคนเนี้ย เป็นการปิดบังที่เหมือนกับว่า เขาเองก็เจ็บนะ เขาเองก็เสียใจนะ แต่เพื่อทำให้คุณเนี่ย ไม่ต้องมาคิดมาก ไม่ต้องมาเครียด เหมือนเขาแบกรับปัญหาของคุณและเขาเอาไว้เอง โดยที่ไม่ให้คุณรู้ เช่น ยอมให้คุณเกลียดเขา ยอมให้คุณโกรธเขา หรือยอมให้คุณเข้าใจผิดอะไรบางอย่างอะ แต่ไม่ให้คุณรู้ความจริง หรือเขาอาจจะทำให้คุณโกรธคุณเกลียด เขาอาจจะบอกคุณว่าเขาไม่ต้องการคุณ ไม่รักคุณ ขอเลิกกับคุณ อะไรอย่างเงี้ย ทำให้คุณแบบรู้สึกว่า เขาไม่ต้องการคุณจริงๆ เขาไม่รักคุณจริงๆ เพื่อที่คุณจะได้ เหมือนกับว่าปลดปล่อยตัวเองอะค่ะ เป็นอิสระจากเขา เพราะถ้าคุณคบกับเขา มันจะมีปัญหาที่ทำให้คุณจะต้องเครียดมากๆ มีเรื่องกดดัน มีเรื่องที่ทำให้คุณเสียใจ ก็อย่างที่เห็นเมื่อกี้ มันเหมือนกับว่า เห็นปลายทางอยู่แล้วว่า จุดหมายปลายทางอะสุดท้ายแล้ว มันก็เหมือนจะต้องจบกันอยู่ดี เขาอาจจะรู้จุดนี้ว่าสุดท้ายมันก็ต้องจบกันอยู่ดี ในเมื่อมันไม่มีทางออก ก็ให้คุณเกลียดเขาตอนนี้เลย โกรธเกลียดไปเลย แล้วก็คุณจะได้ตัดใจจากเขาง่ายๆ จะได้ไม่ต้อง มาเจ็บปวดอะไรมากไปกว่านี้ โดยที่ความจริงแล้วอ่ะ ตัวเขาเองอ่ะ เขาก็มีความรู้สึกกับคุณค่อนข้างมาก เขาไม่ใช่ว่าเขาไม่เสียใจ เขาก็เสียใจ แต่เขาอาจจะ ไม่ยอมบอกคุณ เขาอาจจะทำเหมือนแบบไม่รู้สึกอะไรเลย ทำเหมือนคุณไม่มีค่าอะไรเลย อยู่ๆแบบเงียบหาย อยู่ๆไม่คุยกับคุณ อยู่ๆห่างหายไปจากชีวิตคุณเลยอะไรอย่างเงี้ย ให้คุณเข้าใจว่าเขาทิ้งคุณ เขาเทคุณ แต่จริงๆคือ คุณอาจจะไม่รู้ว่าเขาเองก็เสียใจ เขาเองก็เจ็บปวด แต่เขาทำอย่างเงี้ยเพื่อให้คุณ ตัดเขาได้ง่ายๆ มันอาจจะฟังดูเหมือนละคร <laughs> เหมือนแบบนิยาย แต่ไพ่มันออกมาเป็นลักษณะนี้ค่ะ นะ อันนี้คือสิ่งที่เขาจะทำเพื่อคุณน่ะ เขาอยากให้คุณแบบไม่ต้อง มาคิดมาก ไม่ต้องมากังวล ไม่ต้องมาเครียดอะไรอีกแล้ว คือเขาเครียดคนเดียวพออย่างเงี้ย จริงๆแล้วอ่ะ ถ้าคุณคิดว่าทำไมเขาดู ยอมง่ายๆ ดูปล่อยมือคุณง่ายๆ คุณไม่มีความสำคัญอะไรเลยเหรอ ไม่ใช่ เขาอ่ะ จริงๆเขาพยายามมาอยู่ตลอด เขาพยายามมากๆ เขาอดทนมากๆ แล้วก็ เหมือนเขาอยากจะบอกคุณว่าเขาพยายามแล้วนะ เขาเต็มที่แล้วนะ เขา ไม่ใช่ว่าเขาไม่พยายามที่จะรักษาคุณไว้ ไม่ใช่ว่าเขาไม่พยายามในความสัมพันธ์นี้นะ ไม่ใช่ว่าเขาจะปล่อยมือคุณง่ายๆนะ แต่เขาทำแล้ว เขาทำเต็มที่แล้ว แต่ถ้าสุดท้ายอ่ะ ในเมื่อ มันมองแล้วมันไม่เห็นทางออกอ่ะ ไม่เห็นปลายทางที่มันจะ work อ่ะ ความสัมพันธ์เนี้ย ถ้ามันรักกันดีๆไม่ได้ รู้อยู่แล้วว่าวันหนึ่งจะต้องเลิก ยิ่งอยู่นาน ยิ่งอยู่นานก็ยิ่งเจ็บ เนี่ย คือไม่ใช่เขาไม่รู้สึกกับคุณจริงๆนะ เขารู้สึกแต่เขาแบบเหมือน ตั้งใจเอาไว้แล้ว วางแผนเอาไว้แล้วว่าเขาต้องทำอ่ะ เขาต้องทำให้คุณเกลียดเขา เขาต้องทำให้คุณโกรธเขา เขาต้องทำให้คุณแบบรู้สึกว่า ไม่ต้องการเขาอีกแล้วอ่ะ เนี่ย อาจจะมีคำพูดหรือการกระทำอะไรบางอย่างที่ค่อนข้างรุนแรงนะคะ แล้วเขาล่ะถ้าเขาไม่มีคุณน่ะถ้าเขาไม่ได้คบกับคุณเขาเป็นไงเขาอยู่ได้หรอ เขาโอเคไหม ถามว่าโอเคไหมในความรู้สึกอ่ะก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะคะแต่ว่าก็ทำได้แหละเนี่ย ก็คือเขาเองก็ค่อนข้างจะเป็นคนใจแข็ง คือเขาก็รู้แหละว่าตัวเขาเนี่ยเห็นไหมอย่างที่บอกเขามีความรู้สึกกับคุณค่อนข้างเยอะนะคะแต่เขาก็เลือกที่จะ หันหลังเลือกที่จะ หันหลังให้คุณน่ะ เลือกที่จะยอมสละ ความรู้สึกตรงนี้ความสัมพันธ์ตรงนี้คือไม่ได้ยึดติด ว่าอย่างนั้นเถอะ เขาก็คิดว่าเขาอยู่ได้ เขาทำใจได้แล้วเขาก็เชื่อว่าวันหนึ่งคุณก็ทำใจได้เหมือนกันเขาถึงเลือกวิธีนี้เลือกทางนี้ถามว่ามันยากมันลำบากไหมยากยากมากๆสำหรับเขานะคะ มันยากมากๆเลยแต่เขาก็เหมือนกับรู้อยู่แล้วว่า อะไรมันเป็นอะไรรู้ว่าความสัมพันธ์นี้มันไปไม่ได้มันต้องจบในสักวันหนึ่งเขาก็เลยเลือกทางนี้ให้กับคุณและเขา เขามองว่าดีที่สุดแล้วคุณเจ็บน้อยสุดแล้วเพราะอยู่ต่อไปคบกันต่อไปคุณจะเจ็บมากกว่านี้ มันไม่มีทางสมหวังอะว่างั้นเถอะ นะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ จบการอ่านไพ่แล้วขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ